ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เป็นข้อคิดข้อธรรม ข้อสัมมาปฏิบัติต่อบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า พาหิติกาสูตร เนื้อความในพระไตรปิฎกมีว่า พระเจ้าปฏิเสนทิโกศลตรัสว่า พระคุณเจ้า ผ้าพาหิติกา ผืนนี้ยาว 16 ศอกถ้วน กว้าง 8 ศอกถ้วน พระเจ้าแผ่นดินมคธพระนามว่าอาชาติศัตรู เวเทหิตาบุตร ทรงใส่ใน คันฉัตรส่งมาประทานแก่โยม ขอพระคุณเจ้าอานนท์โปรดอนุเคราะห์รับผ้าพาหิติกาไว้เถิด ท่านพระอานนท์ถวายพระพรว่า อย่าเลยมหาบพิตร ไตรจีวรของอาตมามีครบแล้ว ขอถวายพระพร พระเจ้าปฏิเสนทิโกศลตรัสว่า พระคุณเจ้า แม่น้ำอจิรวดีนี้ พระคุณเจ้าอานนท์และพวกโยมเห็นแล้ว มหาเมฆยังฝนให้ตกลงบนภูเขา ภายหลังแม่น้ำอจิรวดีนี้ย่อมไหลเอ่อล้นฝั่งทั้งสองฉันใด ท่านพระอานนท์ก็ฉะนั้นเหมือนกัน จากทำไตรจีวรของตนด้วย ผ้าพาหิติกานี้ ได้จากแบ่งผ้าไตรจีวรเก่ากับเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย เมื่อเป็นอย่างนี้ทักษิณาของพวกโยมนี้ คงจากแผ่ไปดุจแม่น้ำเอ่อล้นฝั่ง พระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าอานนท์โปรดรับผ้าพาหิติกาเถิด ท่านพระอานนท์รับผ้าพาหิติกาแล้ว ข้อความเหล่านี้มาในพระไตรปิฎก มาในพระสูตร มัชฌิมานิกาย มัชฌิมาปัณณาสก์ พระไตรปิฎกเล่มที่ 13 ข้อที่ 362 หน้าที่ 448 อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป อาตมาภาพขออนุอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญ เจริญพร